โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยดูกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone ใน patch ใหม่ล่าสุด สี่จุดศูนย์ นะ เป็นอ่า Call of Duty Black Ops นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังจะไม่ได้โหลดมาเล่นนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะคนดูผมบอกเลยมันสุดมันมันจัดสนุกจริงนะท่านผู้ชมสำหรับอัปเดตใหม่ในรอบนี้นะท่านผู้ชมนะอ่าใครยังไม่ได้ไปอัปเดตแล้วก็ไปอัปเดตกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับอ่าใครที่คนที่ใช้มือถือนะครับที่เป็นในส่วนของ Snapdragon แปด Gen สอง อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะเออเอาเว้ยเอาเว้ย Snapdragon แปด Gen สอง Snapdragon แปด Gen สาม นี่จะใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะอัปเดตได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ Dimensity แปดพันสอง แปดพันสาม นะครับ แล้วก็ชิป เอ สิบห้า นะที่อยู่ iPhone สิบสาม นะครับ ก็จะอัปเดตเจ้าตัวฟังก์ชันนี้ได้นะท่านผู้ชมเนาะมาเว้ยมาเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยยาฮูเฮ้ยเอาดิสวยนะครับการอัปเดตนี้ใหม่นะท่านผู้ชมนะก็คือในส่วนของเรื่องกราฟิกนะครับจะดีขึ้นนะอัพอัพกราฟิกยกชุดเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะในส่วนของระบบการยิงนะครับนี่จะมีระบบหมอบเข้ามานะกระโดดหมอบอย่างเงี้ยนะครับกระโดดหมอบเอียงเหมือน Black Ops หกนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ามันจัดคนดูไปอัปเดตกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่นการเอาเอาตัวละครแล้วก็ระบบการยิงของ Black Ops หก มาใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้อัปเดตได้ฟรีนะครับอืมเนาะบอกเลยว่าสนุกจัดนะครับภาพสวยขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมนะเอาเว้ยเว้ยพี่ก็ไม่อยากโง่เท่าไหร่ดอกโอ้โหยโหดเกินมันน่ะมันจะโหดเกินปุยมุ้ยพี่ชายมาเว้ยมาเว้ยลุยครับก็เหมาะสำหรับมือถือที่เป็น Android สิบสี่ นะครับกับ iOS สิบเจ็ด นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ชิปที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง แปด Gen สาม Dimensity แปดพันสอง แปดพันสาม นะท่านผู้ชมนะเหมาะเลยอันนั้นนะครับเหมาะสมเลยมาเว้ยมาเว้ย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 โคตรเดือดตรงนั้นอะมาดิบอกเลยว่าอัปเดตนี้ดีขึ้นนะท่านผู้ชมนะคือสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็มี map มาใหม่นะ map จากอ่า Black Ops หก แล้วก็ Modern Warfare ภาคแรกนะหลายหลาย map เลยแหละไปเว้ยหันไงนั่นไงไปครับเอ้ยเอ้ยมันคืออะไรวะเมื่อกี้นี้กล่องอะไรวะมาดิสวยครับแตก skill skill กระโดดหมอบเอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด บอกเลยว่า frame rate แบบพุ่งจัดเลยนะท่านผู้ชมนะ patch ใหม่ก็แก้จอดำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มอันนี้ก่อน เปิดโหมดเปิดโหมด เปิดโหมด X ก่อนนี่ มาดิเปิดผมเปิด gyro ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหไม่ค่อยเจอเลยว่ะฝั่งเราแม่งเทพจัด ไหว มาดิมาดิ ไหวครับ ไหวครับแตก โคตรตึง เอาเอาแตะโดนโดนแมปโดนอะไร นี่กระโดดหมอบกระโดดหมอบได้คนดู ไหวครับ มาเว้ยมาเว้ยกระโดดสไลด์กระโดดหมอบได้นะคนดูนะ นี่โอ้โหสไลด์ดีจัดอะคนดูผมบอกเลย อยู่ไหนกันหมด เอาว่าเอาว่าอุ๊ยนั่นไง สวยครับ ยูฮู โหตึง นี่ยังไม่ได้รวมแมปใหม่นะคนดูนะ แต่ภาพดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ ผมนี่มีไหม ไม่ค่อยเดือดอ่ะคนดูไม่ค่อยเดือดเลย ไอ้โทรศัพท์ไม่แรงนี่แพทนี่มดซิดเลยนะผมบอกเลย มาเว้ยมาเว้ย สวยครับ ผมเอาตัวซาคุมาด้วยนะคนดูนะ สวยครับ เอาฮอมาก่อน เฮ้ย สวย กำลังจะใช้ วิดีโอคอล <laughs> อุ้ยเกือบตายคนดู เย้ โคตรตึง เอาว่ะเอาว่ะตรึงจัด เฮ้ยฝั่งเราหรือเปล่าวันนี้ นี่หลอดที่ headshot boy ครับอืม death cam death cam final kill ฝั่งเรานะ ผมอยู่ที่แดนที่สามโอเค พอได้อยู่นะครับ นี่อัพเลยนะครับ ก็หลักๆก็เอ่ออัปเดตใหญ่นะครับ ในส่วนของเมนู interface อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบการยิงนะครับ แล้วก็ด่านที่เพิ่มเข้ามานะ เออด่านก็เพิ่มมาเยอะอยู่ แล้วก็กราฟิกที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับมือถือที่คิดว่าไหวก็ลองมา พังทลายที่เกมนี้ได้ <laughs> ผมบอกเลยโอ้โหแม่งโคตรกินสเปกอะเกมนี้นะฮะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ท้าทายโทรศัพท์มือถือท่านจัดๆเลยนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยมาเว้ยโตกะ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 ตัวเอ นี่ผมเอาซาคูโนตรึงมานะ เดี๋ยวไปจัด gear up ก่อน multiplayer มี gear up ห้า snipe ผมก็โหดอยู่นะ gear up หกนี่ เปลี่ยนก่อนนะครับ นี่มันจะมีปืนจาก Black Ops หกด้วยนะท่านผู้ชมนะ เออ วอล Modern Warfare อะไรเงี้ยนะครับ โฮเกอร์อะไรเงี้ย อันนี้ผมแต่งมาเยอะอยู่คนดู Battle Rifle อย่างเงี้ยนะฮะ เอ็ม ที แซด อย่างเงี้ย ว้าว ใช้เลยเดี๋ยวนี้ปืน Diablo แต่ skin มันหายไปไหน skin มันดูหายหายขาดขาดเหมือนมันมาไม่ครบอะ skin อะ อีกสิบสาม auto equip เลย กง skin ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เราอาจจะต้องปรับนู่นนี่นั่นใหม่นะครับ นี่ดาบ เฮ้ย โอ้ย ไอโล่มันหายไปไหนวะ นี่เนี่ยด่านเนี่ยด่าน Nuketown เนี่ย Nuketown ก็สนุกนะด่านนี้นะ มาเลยว่า มาเลยว่า ตอนนี้นั่นแหละ นี่ เอาดิ สวยครับ อยากเกิดก็มาเข้ามาเปิดเลยครับพี่ ไปลุย โอ้แผ่นนี้ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ไหวเก็บสองครับ เปิดมาก็เก็บสองเลยอ่ะ เอาจัด เอาจัด เอาเว้ยเอาเว้ย สวยเก็บสาม เปลี่ยนระเบิดไปก่อนครับ มุมนี้เนี่ยคนดูมุมหากิน เอาดิ ปืนนี้ก็โหดอยู่นะ เอ็ม ที แซด แต่คนดู มันอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละ สวยเก็บหนึ่ง ไว้โอ้โหยอุตส่าห์ยิงมุมนี้ นี่เอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้เป็นเป็นงานอยู่นะ อันนี้เป็นงานอันนี้เป็นงานคนดู เป็นงานเป็นงานแตกไปดิ สวยแตกไปดิสวย ปืนนี้แม่งช็อตดีอ่ะคนดูยิงดีนะ สวย อุ้ย โอ้ย เก็บกระสุนอยู่เก็บกระสุนเอ้ยไม่ใช่ไอ้ชักกระสุนอยู่ ไปลุยฮะ สวยสวยแตกแตก สวยแตกแตกแตก โคตรตึงโคตรตึงปืนลายเสือครับ เอาจัดเอาจัดปืนลายเสือเรา มาดิมาดิ โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยออกไปไหนวะน่ะเฮ้ยออกไปทำไมวะน่ะ เฮ้ย มุมนี้แม่งโคตรหากินนะคนดูผมบอกเลย ต้องหมอบนะครับคนดู สวยครับ เฮ้ยปืนมันกระแทกเฉยไปละ มาเว้ยมาเว้ยพอได้อยู่ได้อยู่คนดู นำหัวก่อนเลย เว้ยนั่นมันหุ่น สวยเก็บสอง โคตรตึง สวยเก็บสามเอาจัด เก็บสี่สวยเอาจัดนี่กระโดดหมอบนะครับ เก็บห้าเก็บหกโอ้โห โอ้โห โคตรตึงกระโดดหมอบโดดตึงครับเอามาดิมาดิ ได้หมดนะพี่บอกเลย ระดับเซียนระดับเซียน ไปครับ ไปครับ มาดิมาดิมุมนี้เนี่ยระดับหมอบระดับหมอบหมอบตามหมอบตามคนดู สวยเก็บสองโอ้โหช็อตนี้ เอาเกินเอาจัด เอาดิโอ้โหไม่ตาย <laughs> ถ้าตายนี่สนุกเลย ยูฮู เอาเว้ยเอาเว้ย ปั๊บ เก็บสองครับสวย ของจริงของเท่ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องคนดูอืมใครบอกพี่โคกไม่โหดอุ้ย เอาดิสวยครับ เดี๋ยวเล่นกับพี่นะไอ้หนุ่ม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้โหตายอยู่ headshot เราดูฝั่งขวาพอดี สวยครับ headshot อือ อือเก็บสองโคตรตึง โอ้ย มุมไหนเนี่ย ก็จะคุมด่านนี้ผมว่าด่านนี้สนุกคนดู นี่ปืนนี้ปืนโปรดเลยนะเนี่ยคนดูปืนลายเสือ ปืน monster kill สวยครับ สวยครับ สวยครับโอ้โหเก็บสามมาช็อตนี้ มาดิ สามร้อย kill headshot ด้วย สวยครับโอ้โห death cam ไปดิครับเอาว่าเอาว่า โคตรึงโคตรึง รอดูกันเอาละกันวู้ฮู้ เป็นไงคนดูนี่นี่สไลด์โชว์ครับโอ้ปัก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 เก็บสี่นะช็อตนี้ เย้โคตรึง ดิบูริคอลนะครับ อ่าโหดจัดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Warzone Mobile นะท่านผู้ชมเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้ง iOS Android แล้วก็ไปอัปเดตกันมาซะนะท่านผู้ชมนะเออสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโคตรตึง